สวัสดีครับชาวยูทูบทุกท่านด้วยครับอยู่ต้องคิวแสนดีครับ นี่คิวแสนดีจะพามากินเหมือนเดิมครับ เนี่ยผลไม้เต็มครับ อันนี้ผมกินไม่เป็นครับลองกินดูครับ อันนี้เป็นผลอะไรไม่รู้ครับ ผลอะไรครับก็อร่อยเลยครับ แซ่บครับ เปลือกมันก็กินได้ครับเปลือกกินได้ครับ น้ำจิ้มเข้มข้นเลยครับ ผลนี้ผมก็เคยกินอยู่ครับ มันเปรี้ยวๆหวานๆครับ กลมกล่อมครับ ชิมได้ครับ อร่อยครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ใครเคยกินบ้างครับเนี่ย ผลครับผล ก็ดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ วันนี้พามาชิม ของอร่อยครับเนี่ยพามาชิมของอร่อยตั้งหน่อยครับเนี่ย วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ